โดยภาควิชาเภสัชเคมีนะคะได้รับโจทย์มาจากโรงพยาบาล ที่เป็นฝ่ายผลิตนะคะว่าได้รับบริจาคเอทานอลและเจลแอลกอฮอล์มาจากหน่วยงานต่างๆนะคะซึ่ง ตัวอย่างต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีข้อมูลนะคะว่าเป็นมีปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่มีปริมาณแอลกอฮอล์ประเภทไหนบ้างนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวอย่างที่ได้รับมาเนี่ยยังคงมีปริมาณของแอลกอฮอล์อยู่ในระดับที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้หรือเปล่านะคะด้วยภาควิชาเภสัชเคมีมีเครื่องมือก็คือแก๊สโครมาโตกราฟีนะคะแล้วก็มีบุคลากรที่มีความพร้อมในการวิเคราะห์พร้อมทั้งสามารถที่จะพัฒนาวิธีวิเคราะห์ที่สามารถจะแยกปริมาณของเอทานอลไอโซโพรพานอลและเมทานอลออกจากกันได้นะคะจึงได้ แจ้งไปยังกลุ่มของเภสัชกรซึ่งเป็นฝ่ายผลิต ของโรงพยาบาลหน่วยงานต่างๆนะคะว่า ทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมที่จะรับตรวจคุณภาพเอทานอลและเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะคะจึงได้มีโรงพยาบาลต่างๆส่งตัวอย่างเข้ามาอย่างมากมายนะคะทั่วประเทศทั้งจากโรงพยาบาลและจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ แอลกอฮอล์ที่สามารถใช้ในการฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังได้นะคะจะต้องเป็นแอลกอฮอล์2ชนิดคือเอทานอลและไอโซโพรพานอลไม่ควรใช้เมทานอลนะคะเนื่องจากเมทานอลเป็นสารพิษค่ะดังนั้นจากการตรวจสอบตัวอย่างที่ส่งมานะคะส่วนใหญ่แล้วตัวอย่างก็จะผ่านมาตรฐานก็คือจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่ปลอดภัยอยู่ในระดับที่เกิน 70% จะมีตัวอย่างบางตัวอย่างที่มีปริมาณของแอลกอฮอล์ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานและก็จะมีบางตัวอย่างที่จะมีเมทานอลปนมาค่ะ
สวัสดีครับ โครงการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างแอลกอฮอล์เป็นการบริการวิชาการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายของภาควิชาเภสัชเคมี คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ บริการวิชาการในครั้งนี้สอดคล้องกับพันธกิจของภาควิชาเภสัชเคมี ซึ่งมีการเรียนการสอนการวิจัยและการบริการวิชาการที่เกี่ยวกับการตรวจวิเคราะห์เภสัชภัณฑ์ เพื่อควบคุมคุณภาพ สำหรับตัวอย่างแอลกอฮอล์ที่เราได้รับมาจากโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆนั้น ก็มีตัวอย่างที่เป็นวัตถุดิบแอลกอฮอล์ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เป็นพวกทำความสะอาดมือต่างๆ เช่นสเปรย์หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดมือแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับ การวิเคราะห์ในครั้งนี้จะใช้ หลักการของการระเหยของแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลที่อยู่ในตัวอย่าง ซึ่งเครื่องมือที่สอดคล้องกับคุณสมบัติก็คือ Gas Chromatography หรือเราเรียกย่อๆว่า GC สำหรับผลการตรวจวิเคราะห์ที่เราได้มาในครั้งนี้เราก็จะส่งกลับให้โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำไปผลิต ผลิตภัณฑ์เจลทำความสะอาด หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดมือที่มีคุณภาพต่อไป ภาควิชาเภสัชเคมี คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบริการวิชาการในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม บุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วย เพื่อที่เราจะได้ร่วมต่อสู้กับการระบาดของโควิด -19 ต่อไป ขอบคุณครับ